เดี๋ยวบุญ มันเป็นเกลือเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ แวะมาบุรีรัมย์นิดหน่อยครับมาทำธุระนิดหน่อย พอดีเจอทีมงานไหนเนาะรถรออยู่ เดี๋ยวตามไปเลยครับตามถนนนี้ไป
มีรีมาเนาะ
เดี๋ยวเราชม เดี๋ยวตามรอยรถไปก่อนครับรถหล่อๆมากเลยใส่ดินเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูเขาก่อนว่าเขาจะให้ถ่ายไหม เดี๋ยวรอชมครับ ตามถนนเรื่อยๆก่อน ตามถนนไปเรื่อยๆดู กันนะ
มันเลยรีบ้านดิ
ตาย
ทางก็สวยเราก็ละออเหมือนกัน เยอะ
นี่สถานีรถไฟ ที่ข้ามรถไฟ อยู่ไกลไหมวะ ไม่นานมาแล้ว กดสต็อปซะ มาถึงบ่อดินแล้วครับ เดี๋ยวไปถามเขาดูว่าเขาให้ถ่ายไหม อ๋อเขามาซื้อดิน บิวจะตามเรากินแต่ เขามาซื้อดินครับเขามาซื้อดิน
แต่เยอะเท่าเขาเลยยางมันสู้ไม่ได้
ใส่เยอะมากเลยครับโอ้ ยางลุงก็อันนี้เนี่ย ซึงมาแล้วยางอะครับ
ยางหมดอายุแล้ว แต่เงินเนี่ยหาไม่ได้ครบเลย
อยู่กับโกเบโกครับผม โกเบโก้ HK 104 140ครับผม ไมโครนี่ไม่รอดังใจแต่รถดำนี่สุดยอดเลยครับ อันนี้พอดีลุงแกมาซื้อดิน
ใคร ขัน ใครคือขัน
นี่ครับดู พอดีวันนี้มีธุระไว้มาที่บุรีรัมย์นะครับมีโอกาสก็ มาถ่ายให้ชมกันหน่อยแล้วกัน รถหล่อครับทนใจไม่ไหว แมคโครนี่2คันนะครับ HA โกเบโก้ HK 104เหมือนกันเลย เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไปถ่ายฝั่งนั้นดูครับใส่เยอะมากเลย งานเหมาวะนี่ ระแนงด้วยอ่ะ ชมคันนี้ก่อนนะครับ ดินแข็งด้วย โอ้ลงมานี่ก็ประมาณเกือบ4 ไร่ละผมว่า ดูนาโลก รถดำนี่หล่อๆมากเลย ค่าแมคโครตักก็อยู่ประมาณ100ครับ ให้เมื่อกี้ นอกเมืองบุรีรัมย์ครับ รถหล่อๆเลย คันไหนที่ใส่ระแนงเต็มกล่องทุกคันเลยครับ สายเบรกสายเบรก ดูยาง รถนี่ไปหมดแล้วครับ มีโหลดนิดหน่อย ไปแล้ว เดี๋ยวเราชมคันต่อไปนะครับผม มาแล้วมาแล้วอีกคัน คันล้อๆ มีแต่คันล้อๆทั้งนั้นเลยครับผม พิธีทรัพย์ทวีก่อสร้างนะครับ น่าจะเป็นของบริษัทมั้งแล้วรถดำก็มาวิ่งด้วย บริษัทก่อสร้างแบบนี้ครับ สวยงามมากเลย
ไอวิ่งเหรอ
เห็นปะ เสียงญี่ปุ่นก็มา กระใส่กระใส่ นะครับกระจกยุ่นหมวก จัดจ้านย่านบุรีรัมย์แล้วครับผม
โจจาน
อันนี้เป็นรถบริษัทดิ รับประกัน2 ปี แต่แต่งได้สวยมากเลยครับ
น่ารับการสองปี
โอ้ขุดยาก
รู้มือจะหน่อย
เขาวิ่งไกลนะครับประมาณ6 กิโลอ่ะ วิ่งไปเทประมาณ6 กิโลอ่ะถือว่าไกลอ่ะ แต่ไม่รู้ได้เที่ยวแล้วเท่าไหร่อ่ะ แต่ใส่ดินเยอะมากเลยคันไหนที่เป็นระเนง
อันนี้ก็กระบะวิ่ง
น่าจะเป็นพวกรถแมคโครบริษัทรับเหมาครับ รถดั้มด้วยแหละ ก็แปะไว้เลย พีทีทรัพย์ทวีก่อสร้างนะครับ ของบุรีรัมย์
ไม่กิโลแค่กูเนี่ย
งานเราก็เกือบเสร็จละ น่าจะขึ้นนาต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
รู้คันโลเขาว่า
เดกามาละเดกา เนี่ยมาใส่ดินตรงนี้แหละ
คืออะไรวะ เฮ้ยตู้ว่ะ
ดูครับเดกา
ไม่ในไทยยังเคยโรลลิ่งไป
เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน นานๆจะได้มาบุรีรัมย์ทั้งทีครับเจอรถหล่อๆต้อง แวะถ่ายนะครับผม จัดจานย่านบุรีรัมย์ครับผม ฝาครอบมีโน่นี่สวยมากเลย พอแล้ว เต็มละ ภายในนี่นะจะหรูหราครับ รถหล่อๆมากเลย พีทีทรัพย์ทวีก่อสร้าง นี่เด็กคอยดูนะครับ คันนี้มีระเนงยังไงก็เบรก ไอ้ กระใส่ สวยงามมากเลย เดี๋ยวมาชมข้างหน้าครับ นี่ จัดจ้าน มีปั๊มสนามด้วย ดีมากเลย
หาเฮ้ยอันนี้เคยกูอินตา การยาง
อ๋อ คันนี้มาจากอูอินตานกันยาง จัดจ้านเลยทีเดียว
ไอ้มือตอนนั้นเคย เฮ้ยพันโล
ว่านางฟ้ามาแล้ว เมกา เราดูตอนใส่เกือบเสร็จนะครับ พอดีอยู่แดดนานไม่ได้เดี๋ยวร้อน เครื่องร้อนครับผม ดูครับใส่เยอะมากเลย สายแบกครับ บวกกับระแนง นี่เมกาก็มาจอดอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ล็อกกี้คันครับกำลังมา อยู่ไหนเนาะเมกาซีมินอ่ะสวยมากเลย
อเมริกาซีบี เฮ้ยเจียนดาบูเว้ย
เดี๋ยวรอดูตอนพี่แกใส่เต็มครับ ว่าจะเยอะแค่ไหน ใครที่ชมคลิปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบานูนรถดำซิ่งด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ โอ้ ไม่ค่อยคุย ดูครับดู โอ้โห ใส่เยอะมาก อือหือ ดูครับดู ว้า ออกตัวสบายสบาย เดี๋ยวเจอกัน EP 2นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทำตอน EP 2ให้ชมกัน